วันนี้รู้สึก happy ที่สุดแล้วตั้งแต่ได้มันมาครับพี่กับเงินที่เสียไป
ครับ เรียกว่า
คุ้มค่าก็วันนี้แหละ
อืม
เบ็ดเสร็จตอนนี้ของโอ้ใน
ปีนี้ก็มี
ในคลัง
ในอาณาจักรเนี่ยมีกี่คันเออ
ในในคลังมีกี่คัน
ครับพบกับ Car Culture Thailand นะครับ วันนี้เราพาท่านมาชมกับอีเวนต์พิเศษนะครับ จัดที่สนามกอล์ฟ Amata Spring นะครับ กับงาน Amata Spring Classic d'Elegance Amata Spring Classic d'Elegance นะครับ ก็เป็นงานโชว์รถคลาสสิกนะครับ ที่จัดขึ้นโดยสมาคมรถคลาสสิกแห่งประเทศไทย และ Bangkok Classic Car นั่นเอง ในงานนะครับก็จะรวบรวมนะครับ รถคลาสสิกหายากนะครับ จากทั่วประเทศไทยนะฮะได้มาโชว์กันในบรรยากาศสนามกอล์ฟอันสุดหรูหราและดูคลาสสิกมาก ๆ เลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับบรรดารถอเมริกันคลาสสิกนะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกัน
รถอเมริกันนี่ก็เป็นกลุ่มรถยนต์ที่มีคนให้ความสนใจแล้วก็นิยมในการเล่นมากนะฮะ โดยอิทธิพลจากภาพยนตร์อะไรต่างๆมากมายนะครับ รถอย่างนี้ Camaro Ford Mustang นะฮะ เป็นรถที่ได้ความนิยมอย่างสูงนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้เราเรียกกันว่าเป็น Muscle Car นะครับ เป็นรถคันเล็กๆนะครับ เครื่องยนต์ใหญ่ๆนะฮะ โอ้โห คันนี้เครื่องใหญ่เริ่มเลยนะฮะ เป็นเครื่อง ห้าพัน นะฮะ จริงๆ ห้าพัน เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะ เพราะมันมีใหญ่ถึง เจ็ดแปดพัน ซีซีเลยทีเดียว นะ ลินคอล์นนี่มาจากยุค แปดสิบ นะฮะ เหมือนยุคนั้นนี่ เขาไม่ค่อยมีวงเวียนไม่ค่อยมี curve ใช้นะ ใช้ไม้บรรทัดในการออกแบบนะฮะ ตัวรถจะเหลี่ยมๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก พลีมัสนะฮะ พลีมัส เป็นกลุ่มของ Chrysler นะครับ อันนี้คือ พลีมัส บาราคูด้านะฮะ เครื่องแปดสูบนะครับ ส่วนคันนี้ฮะนี่ ชื่อของเขานี่ไม่ธรรมดานะครับ Dodge Challenger นะฮะ เครื่องยนต์เฮมินะฮะ รถกลุ่มนี้ของ Dodge เนี่ยก็จะโด่งดังมาจากหนังเนี่ย Fast and Furious นะฮะ แต่ Fast and Furious เนี่ยเป็น Dodge Charger นะฮะ ส่วนคันนี้เป็น Dodge Challenger
มาเตะตากับคันนี้นะครับ สภาพดีสุดๆนะฮะ Ford Gran Torino นะครับตัวนี้ Gran Torino ตัวนี้ หลายๆ คนอาจจะคุ้นๆกับหนังของ Clint Eastwood นะครับ ชื่อนี้เลยนะฮะ Gran Torino อ่า สภาพนิ่งจริงๆ สำหรับรถที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ Lotus Esprit นะครับก็จะเป็นรถสปอร์ตคลาสสิกจากอังกฤษนะครับที่มีจุดเด่นในเรื่องของน้ำหนักที่เบาและ handling ที่ดีนะฮะอ่าตามสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น Lotus ในสมัยใหม่นะครับคันนี้เป็น Elise สองหกศูนย์ Cup R นะครับอ่าหลายคนอาจจะงงๆว่าเอ๊ะ Elise กับ Exceed เนี่ยต่างกันยังไงนี่เลยครับจุดสังเกตง่ายๆ Elise เนี่ยเขาจะไม่มีกระดองปิด ลาดมานะครับส่วน Exceed เนี่ยอย่างคันฟ้าอย่างคันฟ้านี่ Exceed เนี่ยเขาจะมีกระดองปิดครอบลงมาอย่างนี้นะฮะเพื่อทำให้แบ่งได้เด่นชัดขึ้นนะฮะว่าอันไหน Exceed อันไหน Elise นะครับส่วนคันนี้ก็เป็นรถสปอร์ตสัญชาติอังกฤษอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้มี supercharge ด้วยคันนี้เป็น Triumph ที อาร์ เซเว่น นะครับ จะสังเกตได้ว่ารถอังกฤษเนี่ย characteristic หรือ character ของเขาเนี่ย จะเป็นรถคันเล็ก เน้นขับมันขับคล่อง handling ดีนะครับน้ำหนักเบา เป็นรถเพื่อการขับที่แท้จริงนะถึง Garage Queen อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้สุดยอดสวยมากๆนะ นี่นะครับ World Championship ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ คันนี้ชื่อว่า Lotus Europa อ่าทรงเป็นเอกลักษณ์มากนะครับแบบนี้นะครับเพราะว่า Lotus Europa เนี่ยเป็นเครื่องวางกลางลำนะครับวางกลางลำด้านหลังนะฮะจะสังเกตได้ว่าเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ย จะเป็นที่อยู่ของเครื่องเขาจะอยู่ด้านหน้าของล้อหลังนะ ก็เป็นเครื่องวางกลางลำเพื่อการกระจายน้ำหนักที่ดีขึ้นนั่นเอง ส่วนคันนี้นะครับก็เป็น Lotus ในสไตล์รถครอบครัวนะครับจะสังเกตได้ว่าหลังคาเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆ Shooting Brake นะครับคันนี้คือ Lotus Elite อ่าจะไม่ใช่ Elise นะครับอันนี้เป็น Elite ถ้าเป็นยุคนี้ก็จะเรียกว่าสามประตูนะสามดอสามดอ <laughs> เจ้า Elite เนี่ยนะครับเป็นเครื่องวางหน้านะฮะเพื่ออรรถประโยชน์ด้านหลังที่มากขึ้นนะไม่ต้องมีเครื่องยนต์อะไรมาขัดขวางนะฮะทำให้ได้สเปซที่มากขึ้นนะนั่งสบายขึ้นนั่นเอง จากค่ายเมืองเบียร์นะฮะ จากเยอรมัน บี เอ็ม ดับเบิลยู Series แปดนะครับคันนี้เป็น Alpina บี สิบสอง ห้าจุดศูนย์ ด้วยโอ้โห
งาม
งามเหลือเกินนะฮะเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเรียนอยู่เด็กๆเลยนะก็จะมีผู้ปกครองเนี่ย เขามากันแบบสามคันเขาจะมากันโฟล์กอฟ เจ้าเนี่ยแล้วก็ เอส หกร้อย อ่าจอดหน้าโรงเรียนสามคันเลยมันก็เลยทำให้แบบผมเนี่ยชื่นชอบรถมาตั้งแต่เด็กๆอนุบาลเลยเพราะว่าซีรีส์แปดเนี่ยแหละครับ แล้วเราก็เดินทางมาพบกับสุดยอดรถสปอร์ตจากอิตาเลียนนะฮะ คันนี้ถือว่าเป็นรถสปอร์ตนะฮะ สามศูนย์แปด จี ที บี จาก Ferrari นะครับ โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ คันนี้ตัวถังเบาพิเศษ อ่า มันเป็นไฟเบอร์กลาสนะฮะ อันนี้ อ่า แล้วก็พิเศษนะฮะ มากับเครื่อง วี แปด ที่วางขวาง ปกติแล้วเนี่ย วี แปด เนี่ยเขาจะวางกลางลำไปตามยาว อย่างนี้ คันนี้วางขวางฮะ เครื่องวางแนวนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าไม่เคยเห็นเครื่องที่วาง layout แบบนี้ในรถปัจจุบันแล้วนะครับ ด้วยความที่ตัวถังเป็นไฟเบอร์นะครับ เบามาก โอ้โห นะ เครื่องวางขวางนะฮะ แปดสูบ V แต่วางขวางนะฮะ ไม่ได้เห็น layout แบบนี้ในรถปัจจุบันแล้วเลยนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่า สุดจริงๆ แปลกนะครับของ Ferrari สามศูนย์แปด คันนี้อีกอย่างก็คือ มือจับเปิดประตูนะฮะ มันเป็นงี้ฮะ โอ้โห ดีไซน์เขาแปลกล้ำมากนะ ไม่เคยเห็นมาก่อน บอกเลยว่าห้องโดยสารเนี่ย ผมไม่กล้านั่งนะฮะ <laughs> เพราะว่าดูจะอัตคัดสเปซไปสักนิดหนึ่งสำหรับตัวผมนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าดีไซน์เขาเนี่ย อิตาเลียนดีไซน์จริงๆนะ ความโค้งอะไรต่างๆ หนังต่างๆ เนี่ย โอ้โห มันสุดยอดคลาสสิกจริงๆ ก็คืออีกคันหนึ่งนะครับ
อีกคนคือโรแบร์โอฟอร์
ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยเนี้ยก็ต้องเรียกได้ว่ามันคือ Maybach
คนนี้วันนี้ เอสเที่คุณ มา
นี่คือ Mercedes-Benz สามร้อย
ผลงานของโรแบร์โอฟอร์ซึ่ง
หรือ nickname เขาเรียกว่า
เอ่อเรียกว่าติดหนึ่งในร้อยของดีไซน์
Adenauer นะครับ ซึ่งเป็น
รถโลกเนี่ยก็ส่วนใหญ่อยู่คันนี้ทอดทิ้ง
ชื่อของ นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นของ
อันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจมากนะครับเพราะจริงๆเนี่ยรถที่
เยอรมนีนะฮะ คันนี้เนี่ยพิเศษมากเนื่องจากว่าเป็นเปิด
ราคาไม่แพงแล้วก็ขายได้เยอะพอสมควร
อ่าถ้าถ้าถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยจะชื่อรุ่นลุง
ประทุนตัวเต็ม
ของมันเยอะแล้ว
ตู่ป่ะฮะ
เอ้ย
ก็ราคามันถูกต้องผ่านกระบวนการ
เรายังอยากออกอากาศอยู่อ่ะโอเค
แล้วก็เกิดการคัดสรร
คันนี้พิเศษมากตรงที่เป็นเปิดประทุนเต็มนะเขาเรียกว่า Cabriolet D ถ้าผิดยังไงขออภัยแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น Cabriolet D เพราะเปิดประทุนตัวเต็ม
แสดงว่าคันนี้ก็เรียกว่ารอดพ้นจากการถูกทำลายทางกาลเวลามาให้เราได้ ซี เอสนะครับนอกเหนือจากซีเอ็กซ์ที่เป็นแฟลก แล้ว ที่ตอนนี้คนรักรถคลาสสิกถ้าโดยเฉพาะซีกองเนี่ยอยากจะได้
พิเศษมากจริงๆมันหรูหรา
ซี ว่าจะเป็น ซี เอ็กซ์
ในระดับ
หรือว่าซี
ที่เรียกว่าไมบัคของสมัยนี้เลย
เอ็กซ์สองศูนย์
นี้เราก็เดินมาอยู่ในดงกบนะฮะ ดงรถเยอรมันนะ โอ้โห มี ปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง หลากหลายรุ่นมากนะ ต่อมาก็จะมากันด้วย Mercedes-Benz นะครับ มากันโอ้โห พาโกด้ามากันเพียบเลยนะฮะ ก็โอ้โห หลากหลายนะครับ รถเยอรมัน ใครที่ชื่นชอบรถคลาสสิกเนี่ยบอกเลยงานนี้โคตรคุ้มฮะ และนี่ฮะ เราเดินมาเจอเนี่ย เหมือนรถตู้เลย แต่มันรถตู้โหลดๆยังไงก็ไม่รู้
เออ
เออ รถอะไรเนี่ย เฮ้ย แปลกๆนะ
อืม
มัน รถตู้ก็ฮะ มันดูคันสั้นๆ เล็กๆ เตี้ยๆ ยังไงไม่รู้นะ โอ้ อันนี้รถอะไรเนี่ย อ้าว ตรงโห มาถึงตรงนี้ เหมือนจะเป็นรถส่งไปรษณีย์นะฮะ โอ้โห เรารู้เลยฮะว่านี่รถอะไร แปลกมาก เดินมาถึงข้างหน้าก็ยังมองไม่ออกว่ารถอะไรนะฮะทูสไลด์ เออ
อืม
มันก็ดูเหมือนโฟกตู้นะ แต่มันไม่ใช่โฟกตู้อะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่านี่คืออะไร
ครับ ครับ
เรามาถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่านะครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าให้คุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมผมอ้นครับจากเอ่อจากโอดิสเวิร์กเชียงใหม่ครับใช่ครับ
อ่า
อ่า
รถคันนี้คือรถอะไรครับผม
ครับ เออเป็นรถไปรษณีย์ฮะของ Volkswagen ใช่ครับใช่
อ๋อ โอ้ ต้องเรียกได้ว่าหายากมาก ผมไม่เคยเห็นแบบนี้ในไทยเลยเนี่ยเพิ่งเห็นที่เนี่ยที่แรกเลย
ใช่ครับเขาเขาเขาเรียก ใช่เขาเรียก Fridolin นะฮะท้ายหนึ่งสี่เจ็ดใช่
โอ้โห
ผลิตมาเพื่อกิจการไปรษณีย์อย่างเดียวใช่ใช่
โอ้ครับผม แบบนี้นี่มีเยอะไหมครับบ้านเรา
ก็ผลิตมาแค่หกพันคัน
หกพันคัน
ใช่หกพันคันใช่
หกพันคันทั่วโลก
ใช่หกพันคัน
บ้านเรามีกี่คันครับ
น่าจะสองคันแค่นั้นมีแค่สองคันใช่
เยอะๆอยู่
ใช่ใช่สองคันใช่
โอ้โห
แสดงว่าแพงกว่าคามันเกียร์
คิดคิดว่าแพงกว่า
อ่ะ แพงกว่าข้าวมันไก่แน่นอน
<laughs> แพงกว่าแพงกว่าแพงก้ว่าใช่ใช่ครับ
โอ สุดยอดมากครับ รถคันนี้เนี่ยครับ พื้นฐานมันมาจากรถอะไรครับ
เออเป็นการรวมรถครับก็คือใช้ช่วงล่างจากคามันเกียร์
อะไรท้ายอู่ว่างั้น
ใช้หนึ่งสี่ฮะใช้หนึ่งสี่ใช่ใช้หนึ่งสี่ฮะคามันเกียร์แล้วก็ไฟหน้าจากไทสาม
<laughs> อะไรท้ายอู่ โอ้โห
เครื่องยนต์ระบบเบรกช่วงล่างจากเดอะติงหนึ่งแปดหนึ่ง
อ่าครับผม
ใช่ฮะแล้วก็อุปกรณ์ภายนอก panel ข้างของรถตู้หน้าวี
โอ้โห
ปีหกสามลงไป
ครับผม
ใช่จะเป็นรุ่นจอหลังเล็กด้วย
โอ
ทางทางที่รถเป็นปี้เจ็ดกว่าแต่มันเหมือนว่าเอาของเหลือใช้มาผสมให้มันเป็นรถเพื่อกิจการไปรษณีย์ใช่
ไอ
ก็จะสังเกตว่า มันเป็นประตูสไลด์สองข้างด้วยเป็น double door ด้วยฮะ
โอ้
ใช่แล้วก็ลักษณะการทำงาน
นะฮะผมมี ผมมีสองดอนะฮะ double ด
ครับ
อ
double door ฮะแล้วก็อุปกรณ์เปิดก็จะเหมือนแตงโมเลย ตู้แตงโมแบบปิดแบบธรรมดาอย่างเงี้ยฮะใช่ใช่เหมือนกัน
โอ้
ใช่
อ่า
ก็ แล้วก็ฟังก์ชันก็ไม่ได้มีอะไรเลยมันเหมือนว่ารถเพื่อใช้งานอย่างเดียวไม่ได้เพื่ออะไรเลยอะฮะ
ครับผม
ใช่
โอ้โห
อย่างเงี้ยจะเขียนไว้เลยฮะ Dutch Bundespost ก็คือรถไปรษณีย์เยอรมัน
รถไปรษณีย์เยอรมัน
ซึ่งซึ่งรถรุ่นนี้จะต้องมีสติกเกอร์ตัวนี้ติดทุกคันใช่
โอ้ยยา
ใช่
ผมว่านะ ทุกวันเนี้ยในเยอรมันยังหายากเลยอะอะ
ใช่ โอ้ไม่ได้ยากเลยใช่อย่างรถเนี่ยอันนี้เป็นเหมือนรถตู้หน้าวีจอหลังเล็ก
เออ โอ้ อ๋อ
ใช่แล้วก็แบบ เราก็มีฟังก์ชันแบบว่าเป็นซาฟารีหลังด้วยอย่างเงี้ย
โอ้
ใช่เงี้ยฮะใช่
เปิดได้สองระดับเอ้ยเปิดได้สองระดับนะ
ใช่ ก็ ใช่ฮะเนี่ยฮะก็ได้ใช่
โอ้โห
ใช่ แล้วขาค้ำจะเหมือนรถปีเก่าเลย
เฮ้ย
ใช่ฮะเนี่ยฮะ
โอ้โห นี่
นี่ฮะใช่ก็เหมือนรถตู้หน้าวีพวกปีเก่าๆใช่ ใช่เครื่องยนต์จากโฟล์คเดอะติงฮะรถจี๊ปเหมือนคันนี้ฮะเหมือนคันส้มนะฮะเหมือนเลยเครื่องจากรุ่นนั้นนะใช่
อ๋อเหมือนเดอะติงอ่า
ใช่เนี่ยฮะ ใช่
โอ้โหสุดยอดเว้ย
ครับใช่ครับรวมหมดเลยฮะ
เรียกได้ว่าเป็นบุญตามากเพราะว่า
<laughs> ครับ
บอกตรงว่าระดับโลกก็น่าจะยังหายากนะแบบเนี้ย
ใช่ใช่หายากมากหายากมากๆใช่ครับ
ครับผม อ่าสุดยอดมากเลยครับ
ครับยินดีครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยครับที่
นะขอบคุณครับ
พามาสัมผัสรถหายากอีกหนึ่งคันนะฮะ
ครับครับได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่ามีรถอะไรที่หายากอีกในงานนี้นะครับตามมาเลยครับ
ได้ครับ ครับได้ครับยินดีครับขอบพระคุณมากครับครับ
ท่านหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเจ้าบ้าน Bangkok Classic Car นะฮะพี่บันนะครับ
ครับ
วันนี้พี่บันเอาคันไหนมาครับ
คันนี้ก็คือ Jaguar Mark ทู นะครับ หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ ก็เป็น Jaguar Mark ทู เอ่อ หกสูบ สามจุดสี่ ลิตรนะฮะ ก็แต่คันนี้ก็มีการแปลงเล็กน้อยก็คือทำเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ไปแล้ว แต่นอกนั้นทุกอย่างเดิมหมด
จากัว Mark ทู นี่
มันเปิดข้างนู้นนะ
เป็นจากัวที่รูปทรงคลาสสิกมากครับ
มันเปิดข้างนู้น
detail พวกนี้นะฮะโอ้โห เด็กล้างรถเนี่ยเอาผ้าเช็ดอาจจะกระเด็นหายไปเลยนะ ต้องระวังนะฮะ คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดสี่ ลิตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
A few moments later.
เฮ้ยพี่หนูนี่เปิดไงวะ
อ๋อโอ
อื ม้
ย
อ่า banner ด้วยโฆษณาเขาด้วยนะ นี่นะฮะ
เครื่องสวยนิ่งเลย
อ่า
นี่เก่าเดิมหมดเลยนะยกเว้นแบตเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้นี้เอง
อ่าเดี๋ยว
เมื่อกี้แบตหมด
อ๋อแบตที่เป็นเสียง background อยู่นี่ใช่ไหม
อ่า
แบบแบนเนอร์นะฮะ
อ่าบานบานเนอร์บานเนอร์
อ่าว่าบานเนอร์
อ่า
ยี่ห้อนี้ดีไงฮะ
ยี่ห้อนี้ก็เขาให้มาฟรี เขาให้มาฟรีฮะก็เลยดีนะฮะก็ไม่ใช่ฮะก็เป็นแบตที่ถือว่ามีคุณภาพเยี่ยมนะครับ มาจากออสเตรีย สังเกตดูนะคันนี้เขาเรียกว่า sport saloon sport saloon คือรถ saloon คือรถสี่ประตูในสมัยนั้น หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ เป็นรถที่เขาไว้แข่งซิ่งกัน เอาสมัยนี้รถคลาสสิกในในในต่างประเทศก็ยังเอา Jaguar Mark ทูแข่งกันอยู่นะครับเพราะว่า suspension มันดีมากๆในสมัยนั้น แล้วก็เครื่องเครื่องยนต์และก็เกียร์ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรียกว่าจะหารถ สี่ ประตูที่เป็น sport saloon ในสมัย คลาสสิก หก กว่าเนี่ยนะครับ ก็ต้องพูดถึง Jaguar Mark ทู นะครับก็คันนี้
สไตล์สปอร์ตมากนะฮะ คิดถึงหนังสมัยก่อนเลยนะฮะ
มาแล้ว
มาแล้ว Alfa Romeo นะครับคันนี้
ดูเว็บแรกรถคันนี้เป็นไงพี่
ใจละลาย
ใจละลาย
ใจละลายเลยครับ
คนหรือรถ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ทางนี้เลย อยู่ตรงกลางเลยรถคันนี้เป็นไง เจ็ดครับ เจอกันที่งานโฟกบ่อยๆอ่า <laughs> อ่ะ เล่าให้ฟังหน่อย
ครับพี่เจตครับ อันนี้เป็นรถอัลฟาครับผม โรมิโอครับจูเลียครับเป็นตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งครับผม
ได้มานานยังครับ
ได้มานานแล้วครับแล้วก็ซ่อมอยู่นานเหมือนกันครับ
ซ่อมกี่ปีฮะ
ครับ ซ่อมหลายปีเลยฮะ
กว่าจะเสร็จ อันนี้คือสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
ใช่ สมบูรณ์ครับก็เลยขับมาเนี่ยครับพี่
อืมขับมาเลยนะฮะ
ขับขับมาเลยขับไประยองก่อนครับพี่แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ขับกลับมานี่ครับไปรับฝนที่ระยองแล้วก็เอามาตากแห้งตรงเนี้ยครับ
ขับไประยองก่อนแล้วกลับมานี่ โอ้ย แล้ว ต้องถามอย่างนี้ดีกว่าว่าทำไมถึงชื่นชอบรถรุ่นนี้
อ๋อที่เขาชอบอัลฟาตัวนี้เพราะว่าเอ่อตอนเด็กๆคุณพ่อเล่าให้ฟังครับคือพ่อผมขับตัวไอ้จูเลต้าสไปเดอร์ครับมันก็จะเป็นตัวลึกกว่านี้นิดนึงอะครับ
ครับ อืม
เป็นตัวแรกแล้วก็พ่อเล่าให้ฟังตลอดครับก็เลยโตมาก็เลยเป็นรุ่นที่แบบอยู่ในใจตลอดแล้วก็อยู่ในความทรงจำเด็กๆที่พ่อเล่าให้ฟังครับ
ครับ ก็เรียกว่าอยากจะสืบสานความทรงจำของทางคุณพ่อ แล้วก็เราก็ได้มีแบบนี้ใช้สักหนึ่งคัน
ใช่ครับจึงเอามา
นะครับ แล้วตอนที่ได้มาครั้งแรกในสภาพเป็นยังไงครับ
เออสภาพเป็นยังไง
สภาพเป็นยังไง
สภาพก็โอเคครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องช่วงล่างเรื่องอะไรค่อนข้างเยอะครับเราก็เอ่อให้พรรคพวกช่วยแก้กันนะครับ
ครับ เออช่วงล่างมันเป็นยังไงครับที่ที่ที่เรานั่น
ช่วง ช่วงล่างมันมีปัญหาคือมันมันไม่ถูกมันมัน ผิดพลาดนิดนึงอะไรเงี้ยครับมันก็ตก
อ๋อ มันวิ่งไม่ดี วิ่งแล้วไม่ค่อยเกาะ
มันวิ่งไม่ดีใช่วิ่งแล้วมันสายมันมันแวบมันอะไรเงี้ยฮะก็เลยเอ่อ
อ่าอ่า อ่า
แก้ไปหมดเลยฮะ
ครับ
ครับผมแต่ว่าเครื่องยนต์มันก็ดีอยู่ครับก็บิวบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เอ่อก็ไม่ได้ทำอะไรครับส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ซับน้ำฮะน้ำเข้า
น้ำเข้ารถแบบนี้ต้องแบบมีผ้าไว้ฮะ
ใช่ ครับผมวันนี้ก็เตรียมมาหลายผืนครับ
เพราะว่าปิดยังไงยังไงก็เข้าฮะ แล้ว
ใช่ครับ
คันนี้เนี่ยจริงๆแล้ววันที่ได้มาครั้งแรกนี่ขับได้ไหม
ขับไม่ได้เลยฮะ
อ่าฮะ
ขับขับมาวันแรกๆก็คือเขาทำมาไม่ดีครับ
โอ้
ก็เลยแบบมีเพื่อนช่วยกันอะไรเงี้ยครับช่วยกันดูช่วยกันแก้ไขครับ
นี่ก็เรียกว่ากฐินสามัคคีจริงๆนะฮะเพราะมีคนช่วยทำ
เออครับพี่ก็เรียกเป็นกฐินก็ได้ครับใช่ครับ
นะฮะ เป็นกฐินสามัคคีจริงๆนะฮะเพราะว่าแบบว่าทุกคนช่วยกัน แล้ววันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราใช้งานเขาวันแรก
ก็วันเนี้ยครับพี่
เรารู้สึกไงตอนที่ขับ
ก็วันนี้แหละครับพี่ที่เสร็จแล้วก็ได้วิ่งวันแรก
แล้วรู้สึกไง
ก็รู้สึก
สตาร์ทเครื่องแล้ววิ่งเลยนะ
วันนี้รู้สึก happy ที่สุดแล้วตั้งแต่ได้มันมาครับพี่กับเงินที่เสียไป
ครับ เรียกว่า
คุ้มค่าก็วันนี้แหละ
อืม
เบ็ดเสร็จตอนนี้ของโอ้ใน
ปีนี้ก็มี
ในคลัง
ในอาณาจักรเนี่ยมีกี่คันเออ
ในคลังมีกี่คัน
บอกไม่ได้เพราะว่าแม่อยู่แถวนี้ฮะ
เอา
ใช่ครับผมบอกความจริงไม่ได้อะพี่เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์
โอ
ครับพี่ขอโทษด้วยครับ
้
พอบอกจำนวนมาแล้วแม่ตกใจ
แม่ตกใจครับไม่เก็บเงินเหรอลูกเก็บแต่
เอาเงินไหน
ทำไมทำไมไม่เก็บเงินละลูกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจะให้คำจำกัดความสั้นๆของคำนี้คืออะไร
รถอะไรเงี้ย ใช่ครับ
อืมสวยถูกใจหรือว่าเป็นยังไงครับ
ผมว่ามันมันมีความแบบ sleek อะพี่ภาษาอังกฤษเออมันดูแบบว่ามันมันพอดีพอดีอะครับ
อ่า
ผมผมขอให้ให้คำจำกัดความได้ไหมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักดิ
ไม่น่า
โอ้โห โอเคครับขอบพระคุณน้องโอ้นะครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากนะครับที่มามาร่วมสนุกกันนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับครับผม
นานๆเพื่อนผมจะหลุดคิว
วันนี้นะครับโอ้โหสนุกสนานเต็มอิ่มมากเลยนะครับ ผมนี่หิวข้าวไส้จะขาดแล้วนะครับ กับงาน Amata Spring Classic d'Elegance นะครับ ปีหน้ามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรปีนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ โอ้ยหิวข้าว
เฮ้ยเฮ้ยพอได้แล้วแม่งกินข้าวกันหน่อย
โอ้โห โอ้ยไปกินข้าวก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยหยุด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 ไปไปไป